สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอุ๊งอิ๊งฟาดเจ็บหลังประยุทธ์บอก9 ปีคนลืมรัฐประหารหมดแล้วเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่พรรครวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคให้สัมภาษณ์ภายหลังเข้าร่วมการประชุมพรรคว่าได้ให้กำลังใจว่าที่สสโดยขอให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดต่อไปและยินดีกับผลเลือกตั้งซึ่งมีทั้งสสเขตและสสปาร์ตี้ลิสต์ให้เดินกิจกรรมของพรรคต่อไปส่วนอะไรจะเกิดขึ้นให้เป็นเรื่องของอนาคตหลายๆอย่างอยู่ในขั้นตอนของเขาตนถึงไม่อยากจะตอบอะไรเพราะมันยังมีอีกหลายขั้นตอนและได้ตอบคำถามนักข่าวถึงเรื่องวันครบรอบ9 ปีรัฐประหารโดยทางด้านพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเขาลืมกันไปแล้วเมื่อถามอีกว่าจะไม่มีอีกแล้วใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเขาลืมกันไปแล้ว9 ปีแล้วลืมไปแล้วล่าสุดทางด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยได้ออกมาโพสต์ IG Story โดยเป็นคลิปที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาตอบผู้สื่อข่าวว่าลืมไปแล้วเรื่องรัฐประหารโดยคุณอุ๊งอิ๊งได้ใส่ตัวอักษรไว้ใต้คลิปดังกล่าวว่าคุณมึงลืมแต่กูไม่ลืมค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ